จริงๆแล้วมีกี่คนครับตอนนี้ พวกเรามีกี่คน
ถ้าเซลล์ส่งเขต6 7คนเหมือนกันนะมีเก่งเก่งไดเรกแล้วก็แสงไดเรก
อ่าโอเคก็จริงๆต้องมีคนเป็น
ก็ไอ้
เซลล์เขตต้องมีคน
11
11 คนนะไม่เป็นไรเดี๋ยวภายในเดือนสองเดือนนี้เดี๋ยวจะทำให้เต็มนะตู่นะ <laughs> อันนี้ เปิดตัวเป็นทางการนะ ก็ ตัวแทนคนใหม่นะพี่บอยนะครับก็จะมา รับไม้ต่อจากพี่ตู่นะพี่ตู่ก็อยู่มา8 ปีแล้วพอแล้วพี่ตู่พอแล้ว8 ปี <laughs> พี่ตู่จะเปลี่ยนแล้วนะครับพี่ตู่
ตู่จะไปท่องเที่ยวแล้ว
<laughs> ก็พักผ่อนแล้วแต่พี่ตู่ก็ทำงานมาได้ดีนะครับเมื่อวานเพิ่งคุยกับเสี่ยไปพี่เสี่ยลงมาบอกเฮ้ยตู่ก็ทำงานได้ดีนะส่งไม้ต่อได้ดีเซลล์ก็อยู่ในระดับที่ใช้ได้อยู่นะ ก็ไม่เป็นไรถือว่าสวัสดีปีใหม่แล้วกันพวกเรานะก็เดี๋ยวเริ่มศักราชใหม่กันนะครับ ทีนี้ คราวที่แล้วมาประชุมกันเนี่ย น่าจะคุยไประดับนึงแล้วนะว่าตอนนี้สถานการณ์โลก สถานการณ์ประเทศเราสถานการณ์ บริษัทเราเป็นไงนะก็ ล่าสุดก็ เพื่อนบ้านเขาขึ้นราคาหมดแล้วรู้ใช่ไหม ดัชมิลอะไรต่ออะไรขึ้นราคาหมดแล้วของเราตัวหลักๆยังไม่ขึ้นนะตัวหลักๆก็คืออะไรตัว10 บาท
ตัว10 บาทตัว300
ยังไม่ขึ้นนะยังไม่ขึ้นนะเพราะว่าเราพยุงไม่ได้นะครับ ที่ย้ำ คราวที่แล้วก็คือเรื่องของตัวชาหมักนะชาหมักเนี่ยที่มันมีความจำเป็นมากๆที่เราต้องช่วยกันทำนะครับเพราะว่า ชาหมักต้นทุนมัน ไม่สูงนะต้นทุนไม่สูงต้นทุนมาจากเมืองไทยหมดเลยวัตถุดิบมาจากเมืองไทยหมดแต่ว่าพวกนมพวกโยเกิร์ตเนี่ยวัตถุดิบเมื่อมาจากประเทศไหนไม่รู้เยอะแยะหมดมันก็เลยสูงมากนะ ที่เท้าความไปคราวก่อนนะคือเรื่องของเงินเฟ้อนะได้ยินใช่ไหมคราวแล้วผมพูดไปใช่ไหมเงินเฟ้อใครไปกดโทรศัพท์ลองกดถามดูเลยค่าเงินเฟ้อในประเทศไทยปัจจุบันเท่าไหร่ เกือบ 8% ละนะเกือบ 8% เงินเฟ้อทำให้เราจนลงอ่ะพูดง่ายๆนะเรามีเงินอยู่100 บาทเท่ากับเงินเราหายไป เกือบ8 บาท ถ้าพันเท่าไหร่ถ้าหมื่นเท่าไหร่เราจนลงโดยไม่รู้ตัวทุกคนน่ะบางคนมีปัญหาการเงินเซลล์บางคนเงินบางทีพอใช้ปิ่มๆใช่ไหมพอเงินเฟ้อมาปุ๊บ เรียบร้อยเงินไม่พอกินไม่พอใช้นะครับนะก็วิธีที่จะแก้เงินเฟ้อผมก็บอกไปคราวที่แล้วนะเท่าที่จำได้นะ ก็ ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะ อะไรทำให้เราแก้ปัญหาเงินเฟ้อได้ นะ พวกเราขายนมชุด โดย ขายแบบฉลาดแล้วนะเราขายนมชุดแบบฉลาดก็คือขายยังไงให้ได้ รายได้
เยอะสุด
ฟูฟ่องเต็มที่เลยเมื่อก่อนเราอาจจะขายไม่ได้เลือกมากใช่ไหมเราขายที่แบบเราอยากขายเราขายชุดที่เราอยากขายคือชุดที่รู้สึกว่าขายง่ายชุดอะไรชุดนม14ขวดใช่ไหม4ขวดได้อะไร23 บาทใช่ไหม
2 บาท
หรือบางทีไปขาย ไข่นม10 บาทเท่าไหร่
19
10ได้ค่าคอม19ใช่ไหมเราบอกขายง่ายแต่ค่าคอมมันน้อยขายไปทำไมอ่ะถูกไหมทีนี้ เราเซตกันใหม่แล้วเราเซตความคิดกันใหม่แล้วเปลี่ยน mindset กันใหม่เราจะขายเฉพาะตัวที่มันปังปังนะครับตัวที่ปังปังนะตัวไหนบ้าง จดไว้เลยแปะไว้เลยจำไว้เลยนะให้ยันดูด้วยนะ ก็ ตัวที่เป็นพระเอกตอนนี้ก็คือตัว 92 นะ 92 คือนมขวดเล็ก 9 ชา 2 มันตอบโจทย์มาก 1 ก็คือ ค่าคอมเนี่ยไปถึง 27.50 บาทนะครับค่าคอมไปถึง 27.50 บาท แล้วก็ เราได้ขายชาด้วยนะบางทีไปขาย7ขวดเราก็รู้สึกว่าขาย <coughs> รู้สึกว่าขายยากบางทีเรารู้สึกเองแต่จริงๆก็ขายได้นะแต่ว่าเอาแบบง่ายๆคือนม9ชา 2สบายๆแล้วเราได้ชาด้วยขายทุกวันทุกวันทุกวันค่าคอมก็เยอะนะไม่ใช่มีแค่ชุดนี้ชุดเดียวชุดอื่นก็มี93ก็ได้93ก็ได้93ก็ได้เยอะได้27เยอะกว่าอีกนะ
ชาสอง
แต่ว่า เราอยากจะให้ชุดนี้เป็นพระเอกก่อนเพราะว่าเราอยากขายชานะเพราะชามีความจำเป็นอย่างที่ผมบอกไปแล้วชาเนี่ยเป็นตัวแปรสำคัญที่จะทำให้ บริษัทเรา เอเย่นแล้วก็เซลล์พวกเราเนี่ย ชีวิตดีขึ้นพูดง่ายๆนะถ้าชามียอดที่ดีแล้วเนี่ยเดี๋ยวอื่นมันตามมาเต็มเลยอย่างแรกถ้าเอเย่นทำชาได้ในระดับที่ควรจะเป็นเดี๋ยวจะมีโบนัสของเอเย่นมาให้ โบนัสเอเย่นเมื่อก่อนได้โบนัสกันเท่าไหร่นะยุคที่ได้เยอะๆ
20,000อย่างของพี่แว่นก็60,000กว่าอย่างผมประมาณ20,000 30,000ไม่เกินเนี้ย
เอเย่นเนี่ยจะได้โบนัสอยู่ประมาณ 2-3 หมื่นบางคนได้ 40,000 50,000นะก็จากการทำยอดพวกนี้แหละนะครับนะก็ตรงเนี้ยชาเนี่ย บอกเลยล่าสุดเราปรับเป้านะครับเป้าของศูนย์เราอยู่ที่
8,200
8,200 ขวดนะซึ่งเคยทำได้อยู่นะตอนหลังๆว่าแผ่วมาหน่อยแต่ว่าโดยศักยภาพของศูนย์เราเนี่ยทำได้นะครับทีนี้ผมมาย้ำเรื่อง ชานี่แหละนะเป้าชามันกระทบยังไงบ้างนะอย่าลืมว่า <coughs> เราตั้งเป้าไว้นะสำหรับตัวชานะ เซลล์ที่มียอดขายชาขั้นต่ำ ไม่ถึง30ขวดต่อวันนะครับหรือ 780 ขวดต่อเดือนนะจะมีการถูกพิจารณาตัดโบนัส
ครับ
ยกเว้นเอเย่นสั่งยอดได้ถึง
เกินเป้า
นะเอเย่นสั่งยอดได้ถึงคือ 8,200 ขวดนะครับถ้าเอเย่นสั่งยอดได้ถึง 8,200 ขวดพวกเราผ่านหมดนะ
ผลประโยชน์ยกให้เซลล์
แต่กันเหนียว เอาแบบสบายๆเราทำยอดชาให้ถึง วันละ30 ขวด วันละ30 ขวดทุกคนวันละ30 ขวดหรือ780 ขวดต่อเดือนผ่านนะไม่โดนตัด
780ขวดนี่ตัวใครตัวมันหรือว่าเป็นรวม
ตัวใครตัวมัน
ตัวมัน
ตัวใครตัวมันตัวใครตัวมันตัวใครตัวมัน
ไม่ต้องถามก่อนไงเพราะว่า
ใครผ่านผ่านใครผ่านก็ไม่ต้องสนใจได้แน่นอนเอเย่นจะสั่ง
ไม่ต้องโดนตัด
750ขวดใช่ไหม
80เขาบอก80เมื่อกี้เขาบอก80อยู่มึงลดเหรอ
780 ตื่นตื่นตื่น
เขาบอก 80แม่มึงลดเหรอ850จริง มีต่อมีต่อ
ตื่นก่อนตื่นก่อน นั่นแหละคือวิธีที่ง่ายที่สุดคือเราทำของเราให้ผ่านก่อน
แน่นอน
ผ่านแน่นอน
ไม่ต้องรอใครไม่รอเย็น
ไม่ต้องไปสนใจซึ่ง วิธีทำก็คือเดี๋ยวนี้เก็บก่อนวิธีทำก็คือ ตอนนี้ มันมีสองขานะการขายชาครับมีสองขาขาแรกคือพวกเรามีร้านค้าส่งถูกไหมแต่การที่จะส่งอยู่ในมืออยู่มีวันหนึ่งประมาณกี่ร้านได้20
30
30 ประมาณ
30 30 ล้าน
เฉลี่ย
ผมขออย่างนี้ร้านที่มันลงได้อยู่แล้วเนี่ยมันก็ลง6ขวดบางทีก็ลงไปโหลก็ได้ใช่ไหมถูกไหมอันนี้ก็ลงไปร้านที่มันลงได้อยู่แล้วร้านที่ยังไม่ได้ลงหรือร้านที่ลงยังไม่ได้หรือร้านที่เคยลงแล้วไม่ได้ลงเนี่ยผมขอ2ขวดเต็มที่4ขวด ลงไปแค่นี้บอกเจ๊ขอหน่อยนะแต่หนูดูแลนะ ลงไปแต่ดูแลนะลงไปเดี๋ยววันนี้ลงอีก2วันแล้วก็มาถูกไหมก็ดูออกไหมถ้าเราลงน้อยๆเนี่ย โอกาสที่มันจะออก หมดหรือเหลือน้อยก็มีโอกาสสูงนะครับแต่ถ้าร้านนี้เราไม่มั่นใจเราไปลงไปโหลเนี่ย
เปลี่ยนก็เปลี่ยนกลับมาเป็นโหล
มันเหลือ10ขวดใช่ไหมมันก็รู้สึกว่าโอ้โห เฮ้ยเหลือเยอะขายไม่ดีนี่หว่าร้านค้าเขาจะเป็นจิตวิทยาของร้านค้าใช่ไหมจิตวิทยาร้านค้าก็ถือว่าเขารู้สึกมันช้ารอบหน้าเขาก็ไม่อยากสั่ง เพราะฉะนั้นวิธีเดียวก็คือลงน้อยๆแต่ขอทุกร้านนะ
ถ้าเหมือนผมว่าสลับถ้ากลัวแบบว่ามันออกช้าสลับฟันปลาได้ รอบละ15 ล้านรอบละ15 ล้านอย่างเงี้ยพอเราไปรอบซ้ำเราก็ไปร้านอื่นต่อเมื่อมันได้1 อาทิตย์ที่จะลงได้มันจะบริหารจัดการเรื่องชาหมักได้ง่ายด้วย
ก็มีการวางแผนเพิ่มนิดนึงนะคือทุกคนมีเป้าในใจแล้ว30ขวดนะคือผมและบริษัทไม่คาดหวังว่าโอ้โหคุณจะได้ขายได้เป็นร้อยร้อยไม่เอา30หน้าที่ของเรามีเท่านี้นะ30หรือบวกลบ40 50ก็แล้วแต่ขั้นต่ำขอ30 ไม่
ตอนนี้ผมหารดูแล้วนะถ้าเกิด 8,200 เนี่ยเอาง่ายๆคนละ40เพิ่มหน่อยยอดนี้นะถ้าหารดูแล้ว
คือหน้าที่เราเนี่ย เอาว่า30ผมก็ happy มากกว่านั้นได้ก็ดีแต่ว่าขาที่2คือหน้าที่ของเอเย่น เอเย่นต้องทำอะไรเอเย่นต้องเติมคนเข้ามา แต่ตอนนี้มีซุปช่วยไม่เป็นไรเดี๋ยวจะเติมคนเข้ามาเติมคนเข้ามาแทรกลงแทรกลงแทรกลงมีเซลล์พาร์ทไทม์ใช่ไหมเซลล์พาร์ทไทม์ที่เซลล์เดินเมื่อก่อนก็มีเยอะเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีก็เพิ่มขึ้นมาเซลล์เดินเซลล์ขายชุดเนี่ยขึ้นมาแล้วก็ ไฟลงไฟแดงก็เอาให้เต็มที่นะให้มันมียอดเข้ามาเดี๋ยวมันฟูกลับมามันก็ได้ 8,200 โดยที่เราไม่ต้องฝืนกันมากจนเกินไปนะ ผมไม่ต้องการให้เราเป็นนักวิ่ง100 เมตรนะ ไม่เอานะ นักวิ่ง100 เมตรเป็นไงวิ่งเร็วไหม เร็วนะแต่มันวิ่งได้100 เมตรหมดแรงไงถูกไหมหมดแรงแล้วฟืดเดียวเร่งเต็มที่หมดแรงผมอยากให้เป็นนักวิ่งมาราธอนนะ นักวิ่งมาราธอนคือค่อยๆวิ่งไปต่อเนื่องแต่แม่งวิ่งโคตรไกลเลยวิ่งได้40-50 โลนะเราต้องการอย่างนั้นเพราะฉะนั้นก็ ขอให้รับผิดชอบงานตัวเอง30 ขวด30 ขวดพอละ แค่ร้านค้าเนี่ยเอาจริงก็ใกล้เคียงจะผ่านแล้วนะแต่ว่าผมให้เสริมด้วยการขายชุดด้วยนะชุดก็คือที่บอกไปเมื่อกี้นะ92หรือเป็นชาล้วนก็ได้ ขายสักวันละ5ชุด10 ชุดผ่านแล้วนะครับผ่านแล้วผ่านแล้วมีรายได้ด้วยเราส่งเขตได้วันเท่าไหร่400
100ฮะ
400ขายชุดได้27 บาทเนี่ย10 ชุดเท่าไหร่แล้ว10 ชุดก็ล่อไปเกือบ
270
300แล้วนะครับนะสมัยนี้ไม่ต้องขายเยอะมาก
ใช่ครับ
15 ชุดอยู่ตัวแล้วใช่ไหม
12 ชุดก็320 กว่าบาท
ชนะเงินเฟ้อสบายๆแล้วเงินเฟ้อมันขึ้นมา 7-8% เนี่ยแค่เราปรับตรงนี้ขึ้นมานะครับนะก็ ผมฝากตรงนี้เรื่องหนึ่งนะเรื่องชาที่จริงจังนะหน้าที่ของเราคือคิดไว้ในใจกูต้องผ่านให้ได้กูไม่สนเอเย่นจะสั่งเยอะสั่งน้อยตัวกูผ่านก่อนนะร้านค้าปูให้เต็ม ขายตรงเสริมนะครับนะแล้วก็มันมีงานหนึ่งนะที่ ย้ำให้พวกเรารู้กันนะครับนะ งานที่เราเรียกว่าเอเย่นน้อยนะปีนี้อย่างที่ผมบอกเนี่ย ไอ้ตรงเนี้ยไอ้โบนัสตรงเนี้ย 2-3 รอบที่ผ่านมาเนี่ย หลายๆศูนย์หลายๆเซลล์หลายๆคนเนี่ยยอด drop ลงไปพอสมควรยอดโบนัสนะพวกเรามีใครยอด drop ไหม โบนัสตกลงมีไหม อาจจะไม่
มี drop มีตกแน่นอนครับพี่
ส่วนใหญ่ ไม่รู้ตัวไม่ปรับตัวโบนัสตัวนี้เขาออกแบบมาให้เราทำงานเป็นระบบทีมนะ เป็นระบบทีม ที่เราเรียกว่าเนี่ยเอเย่นน้อย เอเย่นน้อยคือการทำงานเป็นระบบทีมเอเย่นน้อยที่ง่ายที่สุดตอนนี้ที่กำลังบูมมากๆผัวเมีย ตอนนี้เนี่ยผุดขึ้นมาเต็มเลยผัวเมียช่วยกันขาย สมมติ ผัวเป็นเซลล์เขตใช่ไหมส่งเขตไปเช้าส่งเขตบ่ายเสร็จกลับบ้าน เมียอาจจะทำโรงงานหรือเมียเป็นแม่บ้านอยู่บ้านก็ได้นะแล้วแต่บริบทของครอบครัวไปทำงานแล้วตอนเย็นว่างหรือไงก็แล้วแต่หรือถ้าว่างทั้งวันก็ผัวไปรับเมียมา ไปขายตรงกัน ขายตรงกัน ได้คนเดียวมันจะขายได้15 ชุด20 2 คนเนี่ยสูงสุด100 กว่าชุดผัวเมียนะไม่รู้เป็นไรมีพลังวิเศษหรือเปล่าไม่รู้นะ ไปผัวเมียเนี่ย50 60บางทีเป็น100มีลูกอีกคนหนึ่ง ลูกว่างๆเลิกเรียนใช่ไหมตู่เลิกเรียนมาก็ไปพ่อแม่ลูก50 60 ชุดทุกวันทุกวันเข้าไปไง รายได้ ปังไหม รายได้ค่าคอมที่บอกเมื่อกี้คือถ้าเราขายในชุดที่มันปังๆแล้วเนี่ย20 ชุดก็เยอะแล้วค่าคอมอ่ะแล้วถ้าไปเป็นทีมเนี่ยมันล่อไป40
ใช่ครับ
ชุด 40 ชุดคูณไอ้เท่าไหร่โอ้โห
พันกว่าบาท
7,000 กว่าบาทแล้วนะก็ รายได้ประกอบด้วยค่าคอมที่สูงขึ้นถ้าเราเลือกชุดที่เหมาะสมนะครับอย่างที่สองคือ ถ้าเป็นครอบครัวเราเองไม่เป็นไรก็จบแค่นั้นแต่ถ้าเรารับคนอื่นเข้ามารับเด็กเข้ามาเรากินส่วนต่างในระบบเอเย่นน้อยหรือบางทีเอเย่นหาเด็กให้เบนซ์หาเด็กให้ใช่ไหมเด็กไฟแดงล้นมาออกกับพี่ เรากินส่วนต่างชุดละ7.50 บาท นะเราก็สมมติพาเด็กมา2 คนเด็ก2 คนเนี่ยอย่างแย่ๆก็40 ชุด เด็กไปขายตอนเย็นอย่างนี้นะตามร้านอาหารหมูกระทะ40 ชุดเราได้7.50 บาทคูณ40เท่าไหร่7 4 28 300 400 400ส่วนต่าง
300 400
แล้วได้อะไร ได้แต้มที่จะได้โบนัสฟันตรงนี้ นะตรงนี้ถ้าคุณทำระบบนี้เนี่ย รายได้วันหนึ่งตกเป็นพัน หนึ่งคือรายได้ตกเป็นพันสองคือโบนัส หลักหมื่นแน่นอนนะครับนะ ผมออกแบบไว้ให้เลยชี้เป้าไว้ให้เลยว่าผมอยากให้พวกเราทุกคนมีรายได้วันละพันบวก ด้วยระบบทีมแบบนี้นะระบบเขาเรียกว่าระบบเอ็นน้อยเนี่ยพวกไปเป็นทีมพวกไปเป็นทีมเนี่ยสุวรรณภูมิเนี่ยตัวที่ ตึงสุดเลย มี 7-8 ทีม ยอดโต 200% แล้วทุกคนเนี่ยรับโบนัสหมื่นโบนัสไปแจกโบนัสหมื่นทุกคนเลยนะเราก็ทำได้นะครับต่อยอดอีกนิดนึงนะก็รายได้วันละพันแล้วก็โบนัส3 เดือนหลักหมื่นทุกคนนะก็ ตรงนี้เดี๋ยวผมฝากไว้นะฝากเบนซ์ต่อยอดให้ด้วยนะครับนะ ศูนย์ใหม่ เปิดศักราชใหม่ปีใหม่ผมก็อยากให้ มีอะไรใหม่ๆเข้ามานะก็อยากให้ ฟูฟ้าขึ้นนะฟูฟ้าขึ้นอยากมียอดบวกอยากมียอดที่มันติดเกรด A นะก็ สิ่งที่จะทำก็คือเดี๋ยวจะเพิ่มคนขึ้นมา
ครับ
จากเซลล์เขตกี่คนนะ
7
7 เป็น 11 คนให้ได้นะแล้วก็ที่เหลือก็เป็นองค์ประกอบที่มาเสริมก็คือ เซลล์พาร์ทไทม์เซลล์ไฟแดงหรือว่านาโนแล้วก็ตามสอนพี่เขาด้วยนะ
สอนแล้ว
เดี๋ยว เดือนนี้ดีเดย์เลยก็บวกให้ได้เป้าปีแล้วไม่สูง 800,000 นะ 800,000 นิดๆนะครับแล้วก็เป้าชาให้ผ่านเลย เดือนนี้แต่ว่าฝากเอเย่นวางแผนด้วย
ครับ
ว่า จะต้องสั่งยังไงถึงจะถึงแล้วก็แต่ละสัปดาห์ ยอดควรจะเท่าไหร่ถ้าผมแนะนำถ้าจันทร์ถึงเสาร์ยอดยังไม่ถึงวันอาทิตย์ช่วยจัดกิจกรรมอย่างที่เคยทำนะตู่นะ จัดกิจกรรมเบนก็แนะนำพี่เขาว่าวันอาทิตย์เดี๋ยวมาจัดกิจกรรมมีแข่งขันกันนะ
ครับครับ
ใครทำยอดชุดช้าได้ในวันอาทิตย์ยอดชนะเลิศมีรางวัลให้1 2 3นะ เพื่อกระตุ้นให้ทั้งศูนย์ทะยานผ่านเป้าให้ได้นะครับนะก็ ในตรงนี้ในเรื่องเดียวกันก็ ผมฝากไว้ตรงนี้นะครับแล้วก็เรื่องโบนัสด้วยโบนัส มันสัมพันธ์กับชามากๆก็ระวังด้วยนะอย่าเผลอเพราะว่าเวลาผ่านไปโดยไม่ได้ดูไม่ได้สนใจถึงเวลาโบนัสโดนตัด นะโบนัส รายละเอียดผมคุยเลยแล้วกันโบนัส การตัดโบนัสนะครับ ก็ ถ้าต่ำกว่าถ้ามากกว่า30ขวดคือโบนัสคุณผ่านแน่นอนมากกว่า30ขวดหรือ780ขวดต่อวันนะครับแต่ถ้า ได้20ขวด ถึง29ขวดเฉลี่ยต่อวันนะหรือประมาณ520ถึง754ขวดโดนตัด 10% นะ11ถึง19ขวดต่อวันหรือ286ขวดถึง494ขวดต่อเดือนถูกตัด 25% นะ ทำได้0ขวด ถึง10ขวดต่อวัน โดนตัด 50% นะอันนี้เดี๋ยวเบนซ์
อัน
จดไว้
แต่ว่าเนี่ยนี้
นี้มันเฉลี่
ถือว่า
ยรายไตรมาสมันไม่ได้แบบว่าเป็นเดือน ก็คือถ้าสมมติว่า3 เดือนเนี่ย3 เดือนเราทำ780ใช่ไหมคูณ3คูณ3เราทำผ่านเป้าเนี่ย เฉลี่ย30ขวดทุกวันอ่ะมันก็ผ่านอยู่แล้วแต่ถ้าสมมติว่า ใน3 เดือนหารกันเนี่ยปุ๊บ ไม่ถึง30อ่ะ จะโดนตามเนี้ย
เดี๋ยวเขียนให้พี่เขาแปะไว้ที่บอร์ดนะจะได้ไม่งงนะแล้ว
ครับได้
ถือว่าตัวนี้ออกมาใหม่เนี่ยเพราะว่าตอนนั้นที่บอกว่าคือเราตัดครึ่งนะแต่นี่คือมี step ให้
ก็รอบล่าสุด
แต่ก่อน
ก็เป็นอันนี้
แล้วของอ้นยังโดนตัดอยู่หรือเปล่า
โดน
โดนตัดน้อยลงโดนตัดน้อยลง
เดือนตอนไหนลงแต่ว่าของเดือนที่แล้วโดนแน่นอนเพราะศูนย์ชาไม่ผ่าน
แต่โดนตัดน้อยลง
ถึงเราก็ไม่ถึง780ก็โดนตัดแน่นอน
เมื่อก่อนมันตัดครึ่งเลยไงเดี๋ยวนี้ตัด
ตัดครึ่งเลยถูกต้อง นี่ปีใหม่ตัดตามเปอร์เซ็นต์
10% 15 25% อะไรเงี้ยตัดน้อยลงแต่ว่าก็นั่นแหละก็เราไม่ต้องคิดอะไรมาก30จบ30ขวดจบเลยนะก็ไม่ต้องไปสนใจนะครับนะก็ เอาว่าให้สนใจเรื่องตัวเองแล้วกันนะเรื่องตัวเองคือผมอยากให้ทุกคนผ่านโบนัสให้หมดนะผ่านโบนัสชาก็คือ30ขวดก็ ไปปูตลาดร้านค้าเลยเริ่มแต่วันนี้เลยนะใครที่ร้านค้ายังแบบไปดูแล้วยังขาดอีกหลายร้านอัดให้เต็มอัดให้เข้าทุกร้านแต่ไม่ต้องเยอะ นะปูไปปูไปเดี๋ยวยอดนี้ค่อยปูแล้วนี่ต้นเดือนยังทำทันนะ ก็ ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจนะคุณบอยนะ คุยอะไรกับน้องๆกัน
ก็ ตอนนี้ยังคิดไม่ออกเดี๋ยวค่อยๆคุยกัน
ผมคิดไม่ออก ใช่แต่ดูแล้วหน่วยก้านดีเพราะว่าจริงๆผมก็คัดเลือกมาจาก 4-5 คนนะมีคนมาสมัครมาดูงานมาคุยมาอะไรก็ดูแล้วคุณบอยก็มีประสบการณ์พอสมควรนะค้าขายพอสมควรแล้วก็บริหารคนได้ดีนะไม่แพ้พี่ตู่หรอก น่าสไตล์คล้ายๆกันนะเนาะ ก็ใจดีใจดีไหม ใจดีแล้วก็ อยากให้ทุกคน ทำงานร่วมกันแล้วก็ มีความสุขนะตลอดปีอะไรปีกระต่ายนะ
ปีกระต่าย
กระต่าย ปีกระต่ายที่กระต่ายใจดีหรือเปล่าไม่รู้นะแต่ว่าเศรษฐกิจไม่ดีนะครับบอกไว้ก่อนเลยนะอย่าประมาทนะ
แต่ด้วย
อย่าประมาทก็อะไรที่ยังทำได้ก็ทำให้ดีที่สุดนะครับนะอย่าไปคิดว่าบางคนคิดว่าโอ๊ยทำนมเบื่อกูไปทำอย่างอื่นทำอย่างอื่นหนักกว่านี้อีก เวลาเซลล์เราเนี่ยเราทำรู้สึกว่าเหนื่อยหนักไปขายลูกชิ้นขายอะไรเนี่ยแม่งหนักกว่าเก่าอีกมันต้องลงทุน
ต้องลงทุน
มันต้องนู่นนี่นั่นของเราไม่ต้องลงทุนนะเราแค่ลงแรงแค่ก้าวขามาล้อหมุนมีตังค์แล้วมีเขตให้วิ่งส่งขยันเพิ่มอีกหน่อยก็ไปขายชุดขายอะไร3 เดือนโบนัสก็ออกแล้วนะก็ทำตัว happy มันก็ happy นะครับนะ ก็ฝากไว้สำหรับส่วนนี้นะ โอเคลุยกันครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ